ทุกคนคะตอนนี้นะคะเรานะคะ ก็กำลังจะไปเล่นที่ทะเลสาบค่ะ แต่ว่าที่นี่ไม่มีแมลงสาบนะคะแต่ลืมใจว่าแฮ่ไม่น่าเกี่ยวกันนะคะ มาวินี่เราไฮโซตรงเลยนะคะ เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเล่นกิจกรรมทางน้ำกันตื่นเต้นมากเลย
โอ้โห
ว้าว
แสงกำลังสวยมากเลยค่ะ
เปรี้ยงมากเลยค่ะ อ่ะเรานะคะได้ทำการจองเวลาเอาไว้แล้วว่าจะแล่นเรือใบตอนสามโมงก็คือว่าเขาจะมีแอปให้นะเราเข้าไปโหลดแอป saii ชื่อโรงแรมอะ saii แล้วก็กดจองได้เลยจะทำอะไรกี่โมงกี่โมงแล้วก็สมมุติว่าจะ
อ่า
request อะไรหรือจะแชทถามอะไรพนักงานก็ผ่านแอปนี้ได้หมดเลย
เอ้ยดีอะค่ะ
เออ
ก็เป็นเป็นแอปของที่นี่เลย
ใช่เป็นแอปของโรงแรมเลยค่ะเดี๋ยวเราจะขับเองนะคะพี่เขาบอกว่าได้เพราะเราอะเคยเรียนคือเราเคยทำบังคับไอ้เรือใบอย่างเงี้ยมาหลายรอบแล้วเขาบอกว่าได้เดี๋ยวเขาจะแนะนำเพิ่มเติมนิดหน่อยแล้วก็ให้ไปได้เลยแล้วบอกว่าแล้วถ้าเกิดว่าเรากลับไม่ได้ก็ให้เป่านกหวีด
ไม่มีรอยตอนนี้
ว้าว
เราเขียนเรือไปเราจะไปแล้วเราจะไปแล้วแม่เตรียมใจ
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยเหมือนเล่นเร็วกว่าที่เคยเล่นเนาะ
ลมมันดีไงวันมีอยู่ทีหนึ่งที่เราแล่นมันลมมันไม่ค่อยดีบรรยากาศดีมาก
วันนี้ลมดี
สุดยอดเลย
ป้าก็เลยบอกว่าจะชวนเล่นเกมกันเกมอะไรคะ
ตอบเพลง
ตอบเพลง
โอเคโอ้ยง่ายมาก
แต่ว่าถ้าใครตอบไม่ได้นั้นจะโดนผลักตกเรือ
เดี๋ยวไปใช่ไหม
ฮะ
ฮะ
ไม่เอา
ไม่
ไม่เอา
หรือว่าไม่ต้องผลักก็ได้
ถีบ
ไม่ใช่ถีบยินยอมพร้อมใจโดดลงไปเองเลย
ไม่เอาอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะคะมันดูเหมือนน้ำจะลึกนะคะ
ไม่ใช่เขาบอกว่าสีมันอาจจะขุ่นไปหน่อยแต่ว่าจริงๆน้ำสะอาด
อ่ะเริ่มยังไงนี่เขาบอกว่าป้าซ้อมกับจิ๋วทุกคืนเลย
อ่าใช่
เฮ้ยต่อเพลงอ่ะแม่เพลงโบราณโบราณก็ได้ใช่ปะ
ไม่ได้ค่ะแล้วถ้าเป็นเพลงที่หนูไม่รู้จักถือว่าได้ไหมคะ
ได้ก็เพลงของหนูก็ไม่รู้จัก
อ่า
ต้องมีคนรู้จักอ่ะ
อ่า
แล้วก็ป้าก่อนแล้วก็จิ๋วแล้วก็แม่กันนะ
อ่าแม่คนสุดท้าย
ป้าจิ๋วแม่แล้วก็ถ้าเผื่อจิ๋วอยากให้ป้าอยู่ตรงไหนก็บอกนะคะอ่าพร้อมยังคะ
อืม อ่าพร้อมแล้วค่ะ
ใครเริ่มก่อนป้าเริ่มก่อนนะ
ตาเริ่มก่อนเลยค่ะ
รักเธอเสมอ
เพลง
จะเอาคำไหนหยุดนะ
อืม
นานเท่าไรยังรักเธอ
ทำไมป้าต้องทำเสียงสองด้วยทำเสียงปกติ
เหมือนแต่ก่อนเป็นมาเสมอแม้ว่าเธอ
หยุด
เธอ
เธอ
เฮ้ย แม่ไม่รู้ใช่ไหมต้องหาจังหวะหยุด
ต้องหยุดตอนแรกที่แรกเคยเล่นเขาจะหยุดเอง
เธอ มาไงนี่เปลี่ยนใหม่
ฮะ เธอเหรออุ้ยยากเหมือนกันนะเนี่ยพอมาเล่นแล้วมันตื่นเต้นอุ้ยขอบังคับเรือใบก่อนได้ไหมคะเธอ
เออ
แย่
สิบ
ฉันกำลังขอร้องอ่อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงภูเขา
ไม่ต้องเป็นคำแรกก็ได้เหรอ
กอดขาเธอเอาไว้พระนมสองมือเธอเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีเอาแม่อยู่สิคะ
ได้ เอา
ลืมพาคนหนึ่งหมดใจ
เอาเลย หยุด
หยุด แต่ถ้า
แต่ถ้า
ถ้าเหรอ
แม่หยุดช้าไปแม่หยุดใจใช่ไหม
แม่ใจแม่จะหยุดใจ
ท่าท่าเลยได้ท่าเลย
ไม่ทันแล้วแม่
<laughs>
พี่
โดนแน่
อยู่ไกลถึงท่าฉลอม
ไม่ได้
ได้
ทำไมอ่ะ
ปารู้จักปารู้จัก
ไม่รู้จักนี่คะจริงเหรอคะไม่มาเล่นเลย
อ่ะไม่ต่อ
แต่เมื่อพี่พบบังออน ได้ไหมอ่ะ
อะไรไม่ได้ขบวนแล้วเปลี่ยนเพลงเลยแล้วแล้ว
ไม่ได้เหรอ
ไม่ก็โดนร้องไม่ได้อ่ะ
ก็เคมูลร้องไม่เป็นนี่คะ
เออเอาเร็ว
ถ้าร้องไม่เป็นถือว่า
อุ้ยชิวตรงนี้กำลังชิวชิวชิวเร็วเอาแค่หมด
ถ้าฉันมีสิบหน้าอย่างทศกัณฐ์สิบหน้านั้น มันเพี้ยนอ่ะฉันฉัน มายิ้มให้เธอ
หยุด อ่าเธอ
เธอ
ง่ายง่ายง่าย
เธอป้าเหรอ
ใช่เธอ
ไปได้ไม่ได้เพลงซ้ำ
ซ้ำไม่ได้ห้ามซ้ำ
มีดวงใจหนึ่งดวงจะมอบให้เธอไว้ครอง
อุ้ยเพลงพี่ออสกิริบูล
ใครคะ
เมื่อยามสองเราต้องจากกัน หาดวงใจล่องไหลลอยฝากบทเพลงบรรเลงให้ไว้ เธอ
หยุด
เออ
อ่า
อ๋อปะเอื้อให้อ่ะ
เราลองต่อไม่ได้แล้วอ่ะก็ลองต่อไม่ได้แล้วอ่ะ นั่นแหละ
เธอ แค่ฉันมีเธอก็จบที่ตรงนี้ไม่มีใครใหม่เอาแม่เรายืนลืมหยุดนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ฟังอยู่
สะกดให้ใจฉันยอมตลอดไป
หยุด
ไป
ไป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 ลงนรกเธอเธอที่รักฉันจะลงโทษ
เออ
หยุด
เธอ
เฮ้ย
เธออีกแล้ว
ไม่เดี๋ยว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 
ใช่อีกแล้วเอ๊ะเดี๋ยวนะเพลงไทยที่มันมีคำว่าเธอเยอะมากเลยอ่ะ
เธอ เธอ เธอคือลมหายใจเธอคือทุกสิ่งจะรักเธอ ไม่มีวันตายจะ
ไม่มีวันจาง ไปจากใจ
จางไปจากใจ
หยุด
เธอ
ใจ
ใจ ใจใจ
สิบ
ใจเออโอเมื่อดวงใจมีรักเออ
ไม่ใช่แล้ว
เอาไม่ใช่เมื่อเมื่อ
ฮะเมื่อดวงใจมีรักดังเจ้านกพ่อบินบินไปไกลแสนไกลเอามันไม่เล่นเลยอะค่ะ
อ่า
บินอ่ะเร็วบินหยุด
หัว หัว
หัว
เมื่อกี้มันไกล
หัว แม่หยุดหัวทำไม
เมื่อกี้มันไกลอ่ะ
หัวแล้วเอา
หัวหัวเหรอหัว หัว หัวไหล่ตูด
ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้เอาแล้ว
มันมีเพลงนี้นะ
ไม่ได้ไงไม่เอาไม่ผ่านไม่ผ่าน
หัวใจผมว่างจะมีใครบ้างจับจอง เร็วสิหยุดสิ หัวใจผมว่างจะมีใครบ้างจับจอง
แล้วครับ
ไปเป็นเจ้าของลองไม่ได้อ่ะหัวอะไรอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนเพลงเลยเปลี่ยนเพลงเลยเปลี่ยนเพลงเลย
เมื่อกี้เราไม่ได้จะเอาหัว
สิบ
หัวใจไง
เก้า
หัวใจอะไรล่ะ
แปด เจ็ด
หัวใจ
หก
อ๋อเดี๋ยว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 หัวอะไร
ห้า สี่
สาม
สอง
หัวใจหัว
เกม ไป
เดี๋ยวกูใส่ชูชีพก่อนดิ
มาเข้มพร้อมหรือยังคะ
พี่พี่หูถ้าเราหล่นลงไปอ่ะแล้วเราลอยแล้วเรือมันวิ่งเร็วไปเลยอ่ะจะทำยังไงอ่ะ
เอ้า ว่ายสิคะว่าย
เออเอาเอาไม่ว่ายไม่ได้เอาเชือกมาให้เรา จับไว้ก่อน
เดี๋ยวโยนเชือกให้แคมูลไม่ต้องกลัว
ไม่เดี๋ยวโยนเชือกให้ทีหลังเดี๋ยวโยนเชือกให้ทีหลัง
ไม่จริง
ไม่ทิ้งแม่หนูรักแม่
แม่ คิดว่าคิดว่าพ่อลูกเป็นคนยังไงอะแคมูล
เดี๋ยวแค่มันเราบังคับเรือไปก่อนเราบังคับเรือไป รอเล่นอ่ะ
เดี๋ยวแล้วแคมูลรู้ไหมว่าจะขึ้นยังไงอะ
ไม่รู้ ขึ้นไม่ได้ลูก
อ่ะเดี๋ยวหนูลงไปช่วยเดี๋ยวหนู
เออ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
แคมูลไปไปขอเกาะเกาะ
ไม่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 ขึ้นได้ขึ้นได้
ไม่ใช่เกาะเชือกรอบนึงสิเกาะเชือกรอบนึง
เรือจะคว่ำแล้ว
โอ้ยแคมูล
หัวอะไรวะ โอ้ยจริงเลย
อ่าจบเก
เย้เฮ้ยแต่ว่า
ม ลาไปก่อนนะคะกับคลิปนี้ฮะ
อะไรอ่ะโดนอยู่คนเดียวได้ไง
เฮ้ยไม่ได้ค่ะเดี๋ยวมันไม่ยุติธรรมบ้าต้องเล่นอีกรอบนึงจะได้มีใครสักคนโดน
อ่ะ อ่ารอบสอง รอบสองให้แม่ขึ้นก่อนอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะหัวเหนื่อยเลยอ่ะกลัวมากเลยนะเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวกลัวอะไร
ไม่รู้แต่ก็ใส่ชูชีพอยู่นะไม่ใช่ไม่รู้อ่ะ
กลัวฉลามอ่ะ
กลัวไว้ก่อน
กลัวไว้ก่อนไม่รู้ตัวอะไร
กลัวไว้ก่อนอ่ะ ยามเย็นแล้วพากันเดินเล่นแล้วพากันเดินโดดเด่นไปทั่วทุกหนแห่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวใครต่อคะใครก่อนแม่
ตา
อาทิตย์ที่มีฉันร้อนแรงก็ต้องสิ้นแสงพระเจ้าสิ้นแรงรุ่งเรืองตัวแสงจันทร์ ลมโชย
มีแต่คำแปลกๆเราจะหยุดได้ไง
จะโบกไปพัด
เออนั่นสิ
อ่ะมันไม่จะหยุดตรงไหนเลยอ่ะ
ก็ยากยากอ่ะ สุขอุราพาใจร้อนไปกับสายลมนั่นเหล่านก
แล้วลงไง
หยุด หยุดนะนก
นก
นก
ฝนตกแดด
เอ้ ยของป๋าห้ามตอบใบห้าม
อ้าว ฝนตกแดดออกนกกระจอกเข่ารัง
โอ้ยนิสัยไม่ดีเราลงโทษก่อน
แม่ไม้ถอดเสื้อไม่ใช่
แม่ไม่ใส่เสื้อ
ใส่เสื้อ
พอเรือไปดูหนัง
ไปดูหนัง
ฝนตกฝนก็แจ้งฝนแรง
คนก็ด่าหยุดสิมีนอ
มนุษย์มีเนาะลาคอเทวดา
ทอเทวดาหมดเพลงแล้ว
ฮะ
หมดเพลงถ้าหนูไม่หยุดหนูต้องเอาคำว่าเทวดา
ด่า
ด่า
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยช่วยบังคับเรือไปทางนู้นหน่อยได้ไหมเดี๋ยวมันชนตะลิง
ฮะ ฉันแค่คนธรรมดารู้ดีว่าต้องทำใจ
เฮ้ย เฮ้ยเก่งอ่ะ
อ่ะตามแม่อย่าลืมอยู่ดอกฟ้าที่เคยกอดไว้ถึงคราวต้องเอ่ยคำลา
เออ หยุด
หยุดเออ
ลา
ลามาลีลาไม่ได้นะ
ลา
ลา
เด็กลาเขายังไม่รู้จักเลย
ลองไม่เป็นเลยมันลาลองไม่เป็น
ฮะ
ลาก่อน
ลา
ลาก่อนความรักที่ฉันเคยมี
อะไรอ่ะ
ไม่รู้จัก
ลาก่อนจังดี
ไม่ได้ครับผม สี่ เก้า แปด เจ็ด
หก ห้า สี่ สาม สอง
ลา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 
นาทีสุดท้ายอ่ะ
ลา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 
ดูจะร้องได้ไหม
ลาลานี่มันเพลงอะไรอ่ะที่ร้องเนี่ย
เพลง X Y Z นี้ป่ะ แค่มุนเลย
หยุดสักทีดิ
มัน คำเดิมดิ ลาลา
ลาอะไรดีอ่ะ
ไม่ได้เอาสิบ เก้า แปด เจ็ด หก
ถ้าป้าปานีแม่ค่ะป้าก็แบบว่าต้องหยุดคำว่าลาแล้วป้าก็หาเพลงคำว่าลาเองถ้าป้ารักแม่
ป้าใจร้าย
อ่าหยุดก็ได้หยุดหยุดหยุด
ลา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 
หยุด
เย้ป้าใจดีมาก
ลา แล้วป้าจะได้ไงลา
หมื่นคำลาป้าลองเป็น
หมื่นคำลา ก็จะฝัน หากมันให้หายใจอยู่
อ้าว
สักแค่นาที จะเจ็บช้ำสักเท่าไร
หยุด
ทน
ต้องทนอ่ะทนทน
ทน
เออเออเพลงนี้ค่ะ
จิ๋วว่าเก่งมากเขาบอกเขาเขาซ้อมทุกคืน
ทน เจ็บจนพอเกินที่ใจมันจะทนไว้เพราะรักที่เราต้องทนกับความเสียใจ
หยุด เอาใจอะไร
ใจฉันมีแต่เธอเนี่ย
ใจฉันมีแต่เธอมีแต่เธอคนเดียว นอกจากเธอไม่แลเลี้ยวใคร ส่วนใจฉันก็มีแต่
หยุด
เธออีกแล้ว
มาต้องมีจังหวะ
เออ
เธอ เธอเคยบอกว่าเธอไม่มีแม้ใครสักคนหนึ่ง คน
ถ้าปลาละ ถ้าปลาลองไม่เป็นไม่ได้นะ
เปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลง
เธอ เธออะไรเนี่ยเธอ
สิบ
เก้า
แปด เจ็ด
เราร้อง
เธออะไรอ่ะ
ฉันกำลังขอร้องออนวาทยาไป
เขาจิ๋วร้องไปเราได้เหรอ
หนึ่ง ตู้ หนึ่งอ่ะเร็ว หนึ่ง สองสาม อย่ากรี๊ดเดี๋ยวคนอื่นเขานึกว่าเกิดเรื่อง เสียงหนูอะดังกว่านกหวีดอีกขอบอก
เฮ้ยสบาย
ฮะ
สบายมากเสียงน้องพิมพ์ดังกว่านกหวีดอีกอะ
เฮ้ยป้าจะลอยไปแล้วแม่ถือแม่ถือจะลงไปช่วยป้าแม่ถือดีๆนะคะ
ไม่ต้องช่วยเขามาได้เขา
แม่แม่แม่
เขาจับเชือกอยู่
แม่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 
หนูจะลงไปเล่นน้ำใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่
มวกมวกเธอจะลงไปเล่นน้ำ
โอ๊ยตายแล้วเจ็บจังเลย
จะไปเล่นน้ำ
ไม่โดดแล้ว
ไม่อยากโดด
อ่ะแม่บังคับ
เฮ้ยไม่ได้มาเขาไม่เป็นสองคนขึ้นมาแล้ว สร้างไฟขึ้นมาได้แล้วเร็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 ว
เฮ้ยหนึ่งสองสาม
เอาขาขึ้นมาเออได้แล้วได้แล้วขึ้นมาดิเอาขาขึ้นมาเออ อ่ะทีนี้พิมพ์ดึงป๊า
ขอบอกว่าปลา ไม่น่า ไม่น่าจะขึ้นได้
ทำไมอ่ะ
มันไม่
แบบเมื่อกี้เอาขาไต่เอาขาไต่ อ่ะแล้วคนที่พายมานั่นใช่เจ้าหน้าที่ไหมอ่ะ ใช่ป่ะหรือว่าเขามาพายเล่นตรงนู้นน่ะมีคนพายมาหนึ่งคนนะป๊าเล่นต่อไหม จบเกมแต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวพี่ก็มาช่วยอ่ะ ป๊าป๊าเกาะไว้แล้วลากเข้าฝั่งใช่ไหมแล้วแล้วเรือทำไงดีคะ <laughs>
อาย
อ๋อเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะช่วยป๊าขึ้นมา
ปลาตัวหนักมากเลยนะคะ
เออ อือหืออ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่เขาคงไม่
เออได้แล้วได้แล้ว เย้ ป๊ารอดแล้ว
ที่ขึ้นไม่ได้เพราะแม่ไม่ดึงนั่นเอง
ไม่ใช่เราดึงเราไม่ไหวก็เธอหนักมาก
ให้น้องบังคับเรือกลับก็ได้
ลองแล้ว อ่ะแล้วป๊าจับ อ้าว อ๋ออาบได้ป๊าเขาพายเรือแคนูเป็น ป๊าอย่าอย่า <laughs> อ้าวป๊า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  ป๊า เพิ่งพูดว่าป๊าพายเป็นคว่ำเลยแล้วแล้วเมื่อกี้อุตส่าห์ดึงขึ้นมาแทบตายลงไปอีกละ ลงไปอีกแล้ว ทำไงดีอะป๊า ทุเรศมากเลยอะเขาบอก เขาอุตส่าห์นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว
รอบนี้ไม่มีใครช่วยเลย
เอา เอาดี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  เอาค่อยๆไปค่อยๆนั่ง เออปลอดภัยละปลอดภัยละอ่ะ
อ่ะ
รอดแล้ว
<laughs> อ่ะ
อ่ะเจอกันที่ฝั่งป๊า ป๊าขึ้นมาแล้ว ไม่ได้ถ่ายวิดีโอเลยเมื่อกี้นี้
จิ๋ว ไปต่อแล้วค่ะ
น้องพิมพ์นะคะไปพายแคนูแล้ว อืม นี่ จิ๋วมารอที่ฝั่งนานแล้ว <laughs> ใครเล่นเล่นชิวๆ